แซะ แซะขว้างก่อน แล้วตังป๋ายมันนี่มันยังมีกิ่งน้อยๆ ติดอยู่นะ บ่ฮ้ายเก่าโลเนาะ บ่ฮ้ายเก่าเหรอ
ถ้าฮ้ายเหมือนอันปู้นนั่นแหละ
อันไหน
ตี้อันเฮาเมื่อเอาเลยขึ้นทั้งสองก้อนเลย ก้อนอะไรก็
อ๋อ เออ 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 นั่นฮ้ายไว้ฮ้ายเงา โอ้ ยังใค่ติดอยู่เหรอ มันติดกิ่งใหญ่นี่หน่อย เออ นั่นเนาะ ติดกิ่งหั้นเนาะ แล้วมันมีป๋ายนี่มันนะ ถึงแม้ว่าตัดกิ่งหั้นก็มันก็บ่ลง แต่ปล่อยก่อน แล้วก็มาตัดตังป๋ายนี่ก่อน ตังป๋ายผึ้งเนี่ย ตังป๋ายผึ้งนี่มันมีกิ่งน้อยติดแหมก่อนนะ เออ ต้องก้มลงมา ต้องก้มห้อยลงมา โอ้ ตังป๋ายมีกิ่งใหญ่แหมหลายอันนู้นเนาะ ได้ ติด ติด ติดแน่ ติดแน่ มีกิ่งน้อยอยู่
นี่ก็ก้มนะก้ม
เนี่ย เดี๋ยวผมดึงมาให้ อ๋อ โอเค นี่เลยนะครับ ทีมงานล่าผึ้ง ผึ้งหยัง <laughs> ผึ้งมิ้นนะครับ เออ แต่ว่าฮังใหญ่ขนาดนะ ฮังนี่นะ จะเอาลงได้จะได้กะ ระวังเนอะ อย่าไป ตี้จริงใจ๋แต๊ผมว่าน่าจะตัดกิ่งน้อยตี้อยู่ป๋ายมันก่อนน่ะ น่ะ มันติดหมดเลยอะ มันติดกั๋นหมดเลยอะ ได้ก่อ ค่อยๆ เอามือล่อไปตังลุ่มมันน่ะ มันต้องล่อไปตังลุ่มมันน่ะ เราไปแซะป๋ายกิ่งน้อยเต้าหัวแม่มือเนี่ยนี่ ถ้ามันตัดกิ่งหั้นมันจะดึงยากหน่อย เพราะกิ่งใหญ่มันตัดบ่ได้นะ นั่นน่ะ ใจ๊กรรไกรอย่างเดียวเลย โอเค ลุ้นกั๋นต่อไป ปล่อยหื้อแม่มันเข้าก่อนก็ได้ ถ้าเฮาเอาอันนี้ เฮาย้ายบันไดนี่ได้ก่อ ฮะ มีตี้เกาะละกะ
มีก็กิ่งน้อย
กิ่งน้อยเนาะ เดี๋ยวมันหลุดเข้าหาป๋ายนี่แย่เลยนะ แม่งเริ่มมา ถ้าเกิดว่ามันยกขึ้นแล้วก็ค่อยๆ ปล่อยลงมา เดี๋ยวผมฮับก็ได้นะ แต่แม่มันนี่ถ้าได้ตกนี่นะ ผ่อเต๊อะ เต็มเนี่ยเนอะนั่นนะ พอแม่ยังเต็มหั้นน่ะ เออ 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 เนาะ เออ เกือบอกนั่นผมเอาขว้างก็ได้นะ นะ เอาลงมาก่อนก็ได้นะ เกือบอกนั่นน่ะ มันติดเกือบอกอะ นั่น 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 ผมว่าแล้ว ได้บ่ได้ แซะ เฮาต้องเลาะกิ่งตี้มันติด ไอ้กิ่งอื่นออกก่อน ยกอย่างตะกี้อะ มันจะตัดง่ายหน่อย
ตั้งตี้นี่ได้รถงานนี่ก็แค่นั้นสิ
พี่ต้องจับกิ่งใหญ่หั้น มันนั่นแล้ว มันติดแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดกิ่งอื่นมันไปโดนใส่หางมันนะ เดี๋ยวน้ำมันจะออก เดี๋ยวน้ำมันจะออก ตกเบ้อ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 แล้ว เออ พ่อแม่มันก็บ่ฮ้ายเต้าใดลูก อย่าไปกั๋ว ถ้ากั๋วแล้วมันจะตื่น ตื่นเต้น ตื่นเต้น
นี่ก็สามารถกดกกงอกให้ละ
นั่นน่ะ ได้ ย่ำตัดกิ่งน้อยหั้นทิ้งเหี่ยมดีกว่าอัน ใจ้
มันจะเอาที่นี่ อ๋อ มันจางก็
เออ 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 บ่ได้ก็ใหญ่ มันเหมือนตะกี้นะ มันตัดยากกว่าเก่า โอ้
ถ้านี่จางนี่จางเอาเลยใช่
เพราะว่าได้ ผมว่านี่ต้องเลาะป๋ายมันอย่างเดียวนะ กิ่งไอ้ตี้มันหนักอะ ถ้าเฮาเลาะป๋ายมันแล้วมันจะยกเบาขึ้นอะ เออ ห้าวขึ้นมา ห้าวขึ้นมาเลย แล้วก็เลาะป๋ายมันออกเลย ไอ้กิ่ง หาบ่ถึงอะ บ่ถึง บ่ถึงก็ยากอยู่
ก็คือว่าที่นี่
แน่
เอาถึงตั้งปลายอะ
มันมาติดหั้นหน้อยเดียวมันได้ กิ่งหั้นไหน
นี่แก
เต้าหัวแม่มือหั้นน่ะ
ที่นี่แกที่หยาบมันนี่ กดนี่แกมันค้ำงานอยู่เว้ย
เออ
มาพูดได้มันเป็นหยัง
บ่โดน บ่โดนสักตั๋วตะก้า แสดงว่ามันฮ้ายเต้าใดโล ไหนอ่ะ ค่อยแซะไป
จางเอาเลยออก
บ่ได้ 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 มา เดี๋ยวผมขึ้นหวานลงมาก่อนหมอ บ่ได้กั๋วนะนี่นะ อยู่ตังลุ่มนี่นะ เฮ้ยเลย เดี๋ยวถ้าเกิดตรงหั้นปุ๊บนะ ผมกั๋วไอ้หางมันจะไปโดนใส่กิ่งไม้มันได้เนาะ ถ้าหางมันโดนใส่กิ่งไม้แล้วมันจะเละ ตะกี้ถ้าได้ตัดสั้นทีเดียวมันจะง่าย
เออ
อันนี้ตัดยาวแล้ว ถ้ามันสั้นจะอีเราเวลาตัดมันจะยากเลยนะ เนี่ย โอเค ใก้หักแล้ว ใก้หักแล้ว ตื่นเต้น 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 เออ นั่น เออ นั่น โอเค ค่อยๆ ค่อยๆ จับหนักๆ หน่อย จับดี จับดี เดี๋ยวตกแน่ เออ นั่น โอ้ ผ่อป๋ายมันเนาะ มีใบเต็มหั้น
ถึงป๋ายอยู่ตี้แข้ง
มีใบเต็มหั้น ผ่อแม่มันเนาะ บ่หันก้า สะท้อนแสง ครับ โอ้ย ค่อยๆ ดึงแล้วก็จับป๋ายมัน แล้วก็เอาหางมันลงมาก่อน โอเค นี่เลย รอลุ้นกั๋นอยู่ ว่าฮังมันจะใหญ่สักหม่องใดนะครับ โอเค ค่อยๆ ดึง ค่อยๆ ดึง เดี๋ยวมันจะหัก ค่อยๆ ดึง ค่อยดึงมา รอลุ้นอย่างเดียว บ่มีอย่างนักนะครับ อยู่ตังลุ่มก็สบายเยอะอีละ แต่แม่มันก็ โอ้โห หนัก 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 ผมต้องนั่งแล้วนะนี่นะ ตี้ผมพายมันไก๋นี่ แม่มันหนัก จะไปป๋ายหน่อย ผมยังบ่เติงเตื้อ จะไปป๋ายหน่อย ผมยังบ่เติงเตื้อ ตะ อันนี้ถ้าใจ๋บักกล้าแต๊นี่บักขึ้นนะครับเนี่ย ว้าว ว้าว โอเค โอเค จับดี จับดี ค่อยๆ ได้ก่อ เดี๋ยวผมห้ามก่อน เดี๋ยวลงได้อยู่เนาะ ลงได้อยู่ ค่อยลงไป รอลุ้น รอลุ้น ค่อยลงไป ได้ก่อ ผมปล่อยได้ก่อ
ได้
ได้อยู่ครับ มันจะ โอเค เดี๋ยว กำเดียว โอเค ว้าว โอ้ นี่เลยเนาะ โอ้ อย่าลืมเก็บไอ้กรรไกร เออ กรรไกร โอเคเนาะ โอเค ได้อะ เดี๋ยวผมไปก่อน เดี๋ยวไปตี้มันกว้างๆ หน่อยก่อนนะครับ ไปตี้กว้างๆ หน่อยก่อน เดี๋ยวนี้ โอ้ หนักใบ หนักใบ หนักใบเลย นี่เลย ใกล้ถึงละ ใกล้ถึงถนนกว้างๆ แล้วนะครับ อันนี้ก็สวนมะนัดนะครับ สวนมะนัดเลย โอเค เอามา ได้เวลาจัดการแล้วละ กรรไกรมันเลย ว้าว โอ้โห ยังไงหลวง จับเลย เดี๋ยวผมแซะ เดี๋ยวผมแซะเอง ถ้าถึงตี้แล้วนี่นะ โอ้โห เดี๋ยวปิ้นไปปิ้นมานะ ผ่อฮังมันเหมือน ยก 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 บ่ใจ้ ยกเหมือนตี้มันอยู่ดีกว่า เดี๋ยวมันจะหักแล้วนะ มันจะหักแล้ว ยก ยกดี คือฮังมันลง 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 เออ ถ้ามันอยู่จะอี้มันก็จะบ่หักเหมือนกั๋น ใหญ่ก่อ ผ่อรูปหล่อ คนตี้ขึ้น นี่ นี่ โอ้โห ถ้าบ่กล้าแต๊บ่ขึ้นนะครับเนี่ย ฮังมันใหญ่ไง ดะ ดะ เออ ผ่อแม่มันเหรอ โอ้ โอ้ เต็มเนี่ย เฮาตัดไก๋หน้อยบ่อัน เอา อ๋อ รอบนี้แต๊ แม่มันหื้อแฮงนักป้องมัน หน่อยเดียว หน่อยเดียว โอเค โอเค โอ้ ปัญหาเขาจะตัดจะใดละอันน่ะ
มันติดจับ
พี่ เอาใบเนี่ย
เร็ว เร็ว เร็ว
ติดบนนี้ ระวัง เอาใบติด เอาใบนี้ไว้ตรงบนต้นมะนัดก่อน บ่ต้อง บ่ต้อง เอาไว้จี เฮ้ย อย่า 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 อย่าปล่อย แล้วก็ มือแหมข้างจับนี่ เดี๋ยวผมจะตัดตี้นี้ นี่ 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 ผมว่ามันต้องมีกิ่งอยู่นี่แน่นอน เออ จับนี่ไว้ พอนี้ นี่ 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 นี่แม่มันทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะ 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 แม่มันทั้งนั้นเลย บ่ได้กั๋วแล้ว บ่ได้กั๋วแล้ว โอ้ ผมตัดแล้วนะครับ ตัดแล้ว
ตัดเลย
โอ้ โดนหางมันก่อ โดนเก่ากะ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ จะปุดแล้วเนอะ จะปุดแล้ว โอ้ จับดี จับดี จะหักแล้ว พี่จะหักแล้ว โอเค ปล่อย ปล่อย ปล่อยฝั่งปุ้นเลย แล้วก็เอาแต่หางมาก็พอแล้ว ยกดี ยกดี จะปุดแล้ว จะปุดแล้ว ทำหน่อยเดียว ว้าว เคลียร์ เคลียร์ตกนะ จะหักแล้ว เคลียร์ตกเลย โอเค โอเค เอาอย่างเคลียร์ๆ ออกเนี่ยแม่มัน ต๋ามนั้น คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเต้าอี้ละ บ่มีหยังนักละ ผ่อน้ำหัวมัน น่าจะได้อยู่ก้านี่ ประมาณเกิ่งโล อู้ ใหญ่ ผ่อดะ เป๋นคืบอะ เป๋นคืบอะ ก็ใหญ่อยู่ ใหญ่อาล่าละ น้ำเต็มเลยนะ น้ำเต็มเลย โอเค งาม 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 งามขนาด เออ ผึ้งมิ้น ผึ้งมิ้น ฮะ ไหนผ่อเหรอ โอ้ มีฮังนกพร้อม
มีสอง
มีฮังนกพร้อม มีฮังนกพร้อม เดี๋ยวผ่อไข่ก่อน โอ้ อันนี้บ่ใจ้ ผ่อแล้วบ่น่าจะแม่นนกจิตนะ นกกรงหัวจุกนี่บ่ใจ้ก้า
จิตใจ้นก
เนาะ แต่มันก็เป๋นสีน้ำตาลอยู่ แต่ว่ามันเหลี่ยมๆ แต่ว่าเหลี่ยมๆ เป๋นสีน้ำตาลเข้มไปแล้ว มันมีจุดลายอย่างเห็นเลยอันนี้นะ เออ ปล่อยมันเต๊อะ ฮังนกเฮาบ่เอา เฮาจะเอาผึ้งนี่อย่างเดียว เอาสังหาร มือสังหาร มือสังหาร
เจ้ายังอยู่นั่น ยื่นก็ถึงนั่น
ไม่ก็เดี๋ยวมาดึง ลองดึงผ่อเหรอ ได้เหรอ นี่ได้อยู่นะ ได้เหรอ มา โอเค ยังได้ดีฮะ ดึง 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 ดึงอย่างเดียวนะครับ มาอยู่ตรงบนนี่บอล ได้ ก็สูงนะ
ก็สูงอยู่นี่
กลัวมันจะแหลวเนาะ เนาะ
ผมบ่แล้ว ผ้าแพทย์เอาก็แล้ว
โอ้ เอามีดฟันได้นะนี่นะ เพราะกิ่งมันเทแข็งอยู่ ขึ้นอย่างเดียวครับเสี่ย
<laughs>
อย่างเงี้ยแหละ ขึ้นอย่างเดียว ผ่อเก่ามันมีมดหยังพ่อง มีมดอะหยังพ่อง
มดเยอะนี่
มด อ๋อ มดดำ มดขี้คร้าน บ่ใจ้มดขยัน ปัญหาจะเอาจะใดจะอั้นเนาะ ผ่อ
<laughs>
เอ๊ะ อันเดี๋ยวเฮาไปผ่อต้นกล้วยก่อน เดี๋ยวค่อยปิ๊กมาเอา ถ้ากล้วยมันมีก็เดี๋ยวเอารถลงมาเหมือนกัน เนี่ย ถ้าได้ขึ้นคอกั๋นเอาเหียก้า สูงได้เหรอ
พัดเอาได้กานี่
บ่ได้ เอ๊ะ เหมือนมันก่ำลังย้ายตี้อยู่นะ
เอามายังแจ้งได้เลย
เออ เออ มันเป๋นปัญหา เดี๋ยวฝากไว้ใต้คลิปนี้นะ เดี๋ยวผ่อก่อน ผ่อแล้ว ลงมาผ่อกล้วย กล้วยบ่หันมีเลย มีปี๋ <laughs> มีไก่แดง ไก่แดงอยู่หั้นตั๋ว โอ้ น่าจะมีผึ้งอยู่นะนี่นะ พอดีแล้วมีก่อนนี่ โอ้ ผ่อน้ำ มีหอยก้านี่ โอ้ แม่นก่อนั่น แม่นก่อนั่น นั่น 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 หันนั่น แหมห้างลั่น โอ้ อยู่สูงไปหน่อย เฮ้ย จะเอาได้กั๋นนะ โอ้ ห้างใหญ่ขนาดนั้นนะ เออ ใหญ่ปอๆ กับตะกี้นะ อันนี้ผมอยู่ไก๋นะเขาเนี่ย เด้า โอ้ ใผจะได้บ่หันนะ
เอาไล่กว่านั้น
มีดซ้ำ เอามีดอันน้อยมาเห็นนะ แย่งได้เอาอย่างกันนี่ เออ โอ้ มีกล้วยอยู่ เดี๋ยวเอารถลงมา เอารถลงมา เดี๋ยวเฮาเหล็กก่อหั้นเนาะ ขึ้นหั้น พอดีเลย นี่นะ มีกล้วยนี่ แหมเคลียร์ เดี๋ยวเอารถลงมาหล่อหลุมนี่เลย นู้น ปี๋กล้วยนี่มันแหมอันแล้วเนี่ย นะ บังอยู่หั้น เออ อันนี้ปอได้อยู่ แค่อยู่ ได้อยู่หนึ่งอัน ได้ก่อ ได้ก่อ แต่กล้วยมันก็มีอันเดียวนะ ถ้าเอาได้ก็แบกขึ้นไปได้อยู่นะ แต่ถ้ามีหลายอันก็บ่ไหว โอ้ พอนั้นเนาะ โอ้ มีใผมาเอา โอ้ นกกิ๋นจะบ่เสี้ยงน่ะ นกกิ๋นจะบ่เสี้ยงน่ะ เออ ไหวก่อ มันจะฮ้ายหรือบ่ฮ้าย ตาอันนั้นนะ เออ อยู่ตังข้างผ่านไปไง
ป้อมตกมาเลย
ดู
เดี๋ยวเต้าว่า ลายว่าเต้าอัน
ก็ใหญ่อยู่นะเนาะ โอเค